สวัสดีครับผม ก็ไปที่พัสดุนะครับที่ว่า EGP ไม่ได้ไปจัด EGP นะครับ ครั้งแรกก็คลิกทำเรื่องจัดซื้อใหม่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกไฟล์ เลือกไฟล์เสร็จเรียบร้อยก็ไปเอาไฟล์ Excel เรานะครับ ซึ่ง ทำไว้ก็ตามตัวอย่างนะครับ ก็ ดูก่อนนะครับ อยู่ได้ดี X นะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้ผมทำ4ตัวนะครับเนี่ยเพิ่มจาก 2 อันเป็น 4 ตัว แต่ว่าผมเปลี่ยนจาก มันมีไมโครเวฟ2ตัวนะครับ 5,000 เดิมนะครับ ปิดนะครับ คราวนี้ก็มาเปิดไฟล์ Excel 4 นะครับ เรียบร้อยนะครับ Open นะครับ แล้วก็คลิกเลือก เรียกข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมา 4 ตัวไมโครเวฟ2เครื่องนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้เข้าไปนะครับ ที่เราได้กรอกเข้าไปนะครับ ก็เลือกเสร็จก็ตกลง เลือกวันที่นะครับที่เรากำหนดนะครับ เลือกกลุ่มสาระ ก็เลือกโครงการนะครับ ใส่เลขที่เข้าไป ใส่ลงวันที่เข้าไปนะครับ ตามที่ไปส่งของเขา เสร็จแล้วก็ใส่ วันเข้าไปว่ากำหนดกี่วันนะครับ 7 วันก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วท่านก็กดบันทึก บันทึกก็จะขึ้นว่าบันทึกเรียบร้อยครับ พอเสร็จแล้วก็เรามาเช็คดูว่าของเราได้ไหม ครับก็ขึ้นมานะครับ ก็ การจะซื้อ EGP นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อย ลองคลิกเข้าไปดูก็จะกลับมาหน้านี้เราพิมพ์เรียบร้อยครับผม ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ